สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกช่อง Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่กำลังหาเช้ากินค่ำในปัจจุบันนี้ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเกรดข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อสู้ภัย covid-19 จากธนาคารออมสินกู้ได้คนละ 10,000 บาทผ่านแอป mymo เท่านั้นนะครับจะมีปุ่มให้กดรับสิทธิ์ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับแล้วทยอยเพิ่มปุ่มให้แต่ละพื้นที่นะครับ สำหรับผู้ที่มีแอป mymo ของธนาคารออมสินอยู่แล้วและที่ยังไม่เคยกู้สินเชื่ออะไรเลยจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมานะครับที่มีชื่อว่าสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัย covid-19 ให้ท่านทำการสมัครให้เรียบร้อยเมื่อท่านสมัครเรียบร้อยแล้วเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบข้อมูลของท่าน ส่วนผลการตรวจสอบจะใช้เวลากี่วันขึ้นอยู่กับธนาคารสาขาที่ท่านเปิดบัญชีนะครับแต่ ผมเชื่อว่าไม่เกินประมาณ3วันนะครับจากประสบการณ์ของผมนะครับเพราะว่า ผมกู้มา ทุกสินเชื่อนะครับของธนาคารออมสินนะครับก็เลยเอามารีวิวให้ดูนะครับเอาประสบการณ์มานะครับมาแบ่งกันนะครับ สำหรับผู้ที่เคยกู้สินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย 10,000 บาทและสินเชื่อเสริมพลังฐานรากวงเงินไม่เกิน 50,000 บาทครั้งที่แล้วนะครับ สามารถกู้ต่อได้นะครับโดยท่านแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับรอให้ปุ่มเมนูที่ชื่อว่าสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัย covid-19 ขึ้นมา เพียงท่านกดเข้าไปแล้วทำการกดยอมรับ บางท่านอาจจะไม่ได้กดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะธนาคารกู้ให้อัตโนมัติเลยนะครับเพราะว่าท่านเคยมีข้อมูลจากสินเชื่อครั้งก่อนอยู่แล้วนะครับ ส่วนของผม ไม่ต้องทำอะไรนะครับกู้ให้อัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับผมได้เปิดเข้าไปดูในแอป mymo นะครับก็ จะปรากฏอย่างที่ภาพนะครับ สำหรับท่านที่อยากจะกู้ใหม่รอให้เมนูสมัครมาตรการสินเชื่อสู้ภัยโควิดขึ้นมาก่อนนะครับผมมาเล่าจากประสบการณ์จริงของผมนะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2564 นะครับปุ่มเพิ่งขึ้นมานะครับแล้วผมก็ทำการกดเข้าไปดูก็ปรากฏว่าทำสัญญาเรียบร้อยนะครับรอรับเงินอย่างเดียวภายใน 3 วันนะครับสำหรับสินเชื่อสู้ภัย covid-19 กู้ผ่านแอป mymo เท่านั้นนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่มีให้รอไปก่อนนะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้หากท่านมีข้อสงสัยหรือจะสอบถามให้กดคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคำถามผมก็จะพยายามหาคำตอบมาให้ทุกท่านนะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ